แล้วโดยไม่คิดคาดฝันเกิดอัศจรรย์ประจักษ์เห็นจริงจนได้ คนหนึ่งที่เป็นผู้ชายตามหาพุทโธที่หายนั้นไปไม่นานรู้ธรรมและธรรมเย็นได้เห็นพุทโธตามท่าน ตามที่อาจารย์มั่นท่านแนะนำสอนสั่ง เขาทำตามอย่างจริงจังตามพุทโธไม่ห่างจวบจนกระทั่งเขาได้พุทโธดังว่า พบความกระจ่างสว่างสวัยเกิดขึ้นที่ใจอารามสวยงามล้ำค่า พุทโธที่ตนค้นหา ที่ท่านบอกว่าพุทโธนั้นมาหายไปไกลที่จริงแล้วท่านรู้ดีพุทโธไม่มีหายไป แต่เป็นอุบายฉลาดและมีเมตตา ตูเจ้าเองปรารถนา ให้เฮามาได้บุญได้สุขเกื้อกูลพบสุขสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ เขามาเล่าให้ท่านฟัง เมื่อท่านได้ฟังแล้วก็แนะนำทำต่อไป ได้เพิ่มเติมและอธิบายขั้นตอนต่อไปให้เขาเข้าใจยิ่งในธรรมล่วงเลยอีกไม่นานที่ท่านอาจารย์แนะนำเขายิ่งรู้ธรรมรู้จิตรู้ใจคนอื่น ทุกเวลานั่งและยืนจนชาวบ้านคนอื่น ต่างชื่นต่างชมและต่างนิยมทำตามอย่างทั้งเคารพเลื่อมใสเชื่อฟังพระอาจารย์มั่นนั้นอย่างถึงใจ เป็นที่อัศจรรย์ไม่คาดฝันว่าจะมีผู้รู้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าภายในใจอย่างประจักษ์โดยไม่เนิ่นนานนัก คือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตามหาพุทโธและประสบธรรมคือความสงบสุขทางใจจากการนึกบริกรรมพุทโธตามวิธีที่ท่านบอก และได้มาเล่าความเป็นไปของจิตให้ท่านฟังอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้เขาไปทำต่อ ปรากฏว่าได้ผลอย่างรวดเร็วและยังสามารถรู้ใจของผู้อื่นได้อีกด้วย นับแต่นั้นมาคนในหมู่บ้านต่างก็เกิดความสนใจและพากันภาวนาพุทโธเพิ่มขึ้นไปตามๆกัน และมีอยู่หลายคนในหมู่บ้านทั้งหญิงชายที่ภาวนาเป็นและได้รับความร่มเย็นในรสพระธรรม แต่มีเขาคนนั้นที่เก่งกว่าเพื่อน ลำดับต่อมาสิ่งที่เคยขาดแคลนแสนอัตคัดก็กลับกลายเป็นความสมบูรณ์ขึ้นมาตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นทางจงกรมกุฏิที่พักที่ฉัน พวกเขาพร้อมใจกันทำถวายท่านเองจนเป็นที่เรียบร้อยไปหมดโดยที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากบอกพวกเขาเลยสักคำ